ก่อนเมื่อกี้
เออกูก็ไม่รู้เนี่ย
โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่
ไอหัวสามตัวหนึ่ง
แต่ก็มีแตกพี่แบ๊กมีแตกแค่แรกเลยพี่แบ๊กเห็นป่ะมีดอะ
เกมอะไรมาหลุดตอนนี้วะ
ไม่เห็นมีอะไรแตกเลยเฮียมึงยิงกันทำไมเนี่ยไก่
เมื่อกี้กูน่าจะทิ้งเซตมีดให้เพื่อนเมื่อกี้แต่กูไม่มีมีดวิ่งไงกูเลยจับมีดวิ่ง
เพื่อนวิ่งดิ
ตายมีดตายพี่แบ๊ก
โอ้มันตัว3,000นี่หว่า
กูมีดเจนหนึ่งแล้ว
ฉัน
โดนที่ไหนเด็กกันน้อง มาเดี๋ยวเด็กกันน้องไอ้ต้าน
เธอรู้ว่ารักกันจริงป่านนี้ผมขอไปแล้วพอรู้ว่าเธอไม่ซิงผมเกือบจะถอดใจแล้วแค่เห็นว่าเธอยังอ่อนแค่นี้ก็พอใจแล้วแค่ทักเธอแล้วก็คอยใจมันก็ลอยไปแล้วเธอรู้ว่ารักกันจริงป่านนี้ผมขอไปแล้วพอรู้ว่าเธอไม่ซิงผมเกือบจะถอดใจแล้วแค่เห็นว่าเธอยังอ่อนแค่นี้ก็พอใจแล้วแค่ทักเธอแล้วก็คอยใจมันก็ลอยไปแล้วลอยไปไกลแล้วมันแค่ทำให้เธอนั้นประทับใจมันก็เลยได้แต่แอบมองที่ใจระยะไกล IG DM ก็อยากจะทักไปทำไมให้รักเธอชาตินี้จะให้ไปรักใครเธอเหมือนดวงดาวที่เป็นประกายอะไรประมาณนั้นชาตินี้เธอจะหาได้ไหมผู้ชายที่รักเธออย่างฉันรู้ว่าตอนนี้ไงเธอก็ไม่หันมาพยายามเธอตายยังไงเธอก็ไม่หันมองอยากเป็นตัวจริงไม่ได้อยากเป็นตัวสำรองและในตอนนี้มันคงไม่เหลือคำสัญญาผมเคยมีคุณเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่านอกจากคุณนะผมไม่เคยต้องการใครเพิ่งจะมารู้สึกตัวตอนที่เธอต้องการไปมันได้กลายเป็นเรื่องเมื่อวันที่ทำให้ทรมานใจ ผมโคตรเกลียดน้ำตาที่มันไหลใจมึงที่ไม่รู้มันจะจบลงไปวันไหนและต้องคอยมานั่งโกหกตัวเองว่ายังไหวที่สั่นได้มันชอบทำตามอัธยาศัยผมสเกิร์ตเวสป้าไม่ได้ขับซุปเปอร์คาร์และไม่มีเบาะหรือแอร์เย็นๆให้เธอเองขอโทษผู้ชายในฝันของเธอด้วยละกันเมื่อคืนที่ทักไปหาแล้วทำให้เธอเกมเราแค่บังเอิญไปเรื่อนเธอไม่รู้ว่าจะมีใครไหมแต่อยากจะอยู่เป็นเพื่อนเธอทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแล้วหอยหาความรักชอบที่จะเป็นตัวเองเพราะผู้หญิงคนอื่นชอบไปเที่ยวห้างแต่เธอรู้ว่ารักกันจริงป่านนี้ผมขอไปแล้วพอรู้ว่าเธอไม่ซิงผมเกือบจะถอดใจแล้วแค่เห็นว่าเธอยังอ่อนแค่นี้ก็พอใจแล้วแค่ทักเธอแล้วก็คอยใจมันก็ลอยไปแล้วเธอรู้ว่ารักกันจริงป่านนี้ผมขอไปแล้วพอรู้ว่าเธอไม่ซิงผมเกือบจะถอดใจแล้วแค่เห็นว่าเธอยังอ่อนแค่นี้ก็พอใจแล้วแค่ทักเธอแล้วก็คอยใจมันก็ลอยไปแล้วลอยไปไกลแล้ว
I cannot sleep และอยากจะโทษถ้าเกิดไม่กวนก็อยากขอโทษตอนนี้ฉันต้องการเธอ control Yeah, I need you tonight วันนี้พี่พามาเที่ยวพัทยายังคิดถึงกันอยู่ไหม